หมูตอน
สบายดีป้าลุงเบิดสุขุสู่คนเด้ออีหล่าสบายดีด้วยค่ะ
หมูตอนอีกแล้ว
เบิดสุขุสู่คน ว่าจะดีว่าจะดี สบายดีเด้อพบกับข้าวต้มมัด หัวฟูอีกแล้ว
หมูตอนนี่เหรอ
มองไม่นะสบายดีน้ำน้องเอ้ยลูก น้ำน้องลูก
ไผสิเป็นกว่ากันนะสบายดีด้วยทางนี้
สบายดีลูกนะ
ใช้สบายดีด้วย
นั่งเจอสบายดีไปนะ นั่งน้อง
อันนี้คือบ่มีก้นมีดากบัดนี้
นะอืม
มาเลย เนาะ
สบายดีลูกนะ
สบายดีแล้วไหม
สบายดี
เอ้าวันนี้ เออ
อืมนั่งทุกเจ้าสบายดีกัน
ว่าเป็นอยู่ซะเนาะ แต่ว่าบ่เป็นนะ
อืม อืม อืม
เด็กที่ใดอยู่เพื่อนกันกะ
อืม
อยู่เพื่อนนั่นจะ จนย่างไปจนคือว่าจนรำคาญมันเกาะแข้งเกาะขาไปแล้ว
อืม
แบบบ่อยู่หม่องอื่นเลยนะ
มันลิ้นผู้เดียวกันลิ้นอยู่กันลิ้น
อืม
บ่มีไผนะ ว่าวลิ้นผู้เดียวมันนี่แหละ
บิว บิว บอกแม่ใบดูหาว่ามีตู้อ้วนมาเล่นน้ำน้องน้อยนะ เอามาเบิ่งดูน้องน้อยนะดอก ลึกซึก
สองไว้อย่างเดียว
ลึกซึกเอ้ย
อืม
ไปละ
อืม
ห่วงไปวัดนะ ห่วงของเล่นเขาเพราะเขาอุ้มน้องไปก็ห่วงเนี่ย
ใส่ได้น้องนะเขาไปได้บิว บิว
ประตูไปใช่
ไปให้ดี
เออลืม เห็นหน้าคือเงาคือเฉาแท้นี่ก็ได้
ไป
นั่งคุ้มขมับอยู่ โอ้แม่จุลิ สบายดีเด้อเนาะ ยังเอ้ย ยัง อันไปบอกน้องดีกว่าว่าแม่ตู้อ้วนมาเล่นน้ำน้องน้อยดอก
มา
โอ้ถือว่ามีตู้ลูก
ไปบอกน้องน้อยไปแม่ตู้อ้วนมาเล่นน้ำดอกมาเบิ่งแม่น้องน้อยนั่น
ใช้น้องน้อยตัว ใช้น้องน้อยได้นะ น้องน้อยได้
ไปบอกแม่ใบไปแม่ตู้
เฮ้ย ผมเบาเกต
ตู้ตุ้ยมาเล่นน้ำเด้อดอกไป
เบาเกตเอาเมื่ออะไรผมผมเห็นผม
จอแม่นจ้ะ
เบาเกตอุ้มเมื่อแล้ว
ไปเบิ่งดูค่ะ
เบาเกตอุ้มเมื่อไหม ไปเบิ่งลูกเสือเต
ยังอยู่ว่าติ
เออ
เขาเบิ่งดูลูก
โอ้ยเพิ่นเอาเมื่อไหม คนน่ะ
ไม่เห็นเขาอุ้มหมอกทางนั้นกิน
เพิ่นอุ้มออกทางไหน
ไปเบิ่งดูค่ะ
ไปเบิ่งรถไปเสือเลย
เฮ้
เอ้ยเบาเกตเอาเมื่อแล้ว
อย่างนั้นสิไปเอาก่อน อย่างนั้นสิไปเอาเมื่อเรียนเพื่อนก่อน
เบาเกตเอาไปแล้ว เฮ้ยเบาเกตอุ้มออกผมขี่รถจักรผม
ไปเบิ่งก็ไปเอาน้องเมื่อเรียนเพื่อนก่อน
ไป โอ้ยไปได้สิเอานะ เขาเขาเลี้ยงบุกุ้มดอก หืม ยังนะ
มา
จะว่าอุช่าง
มานะ
ในในน้องที่ดีน้องที่ดี
ไป ไปบอกบอกแม่ใบด้วยมีตุ้ยตุ้ยมาเล่นน้ำน้องน้อยดอกเด้อ เอามาเบิ่งแน่น้องน้อยนั่นน่ะดอก
อืม
เชื่อไม่บ่อยู่
ยังไม่เข้าไปหาแม่ฮะ
บอก
เช้า
นอนในตู้เลย
เข้าไปเบิ่งนู้นค่ะ จะว่าแม่รักหนีไปไทยเหรอเนี่ย ว่าแต่แม่อยู่ในห้อง ช่างเลย ปล่อยผมกะชมก็กระโตกันอยู่ดอก
ชมเยอะ
อืม ถ้าคนจอยน้อยมันปล่อยบ่ได้คือ
อืม
มันเป็นลึกซึกซ้ำกับกระโตแล้ว
เออ หัดกันอยู่ว่าเนาะ
อันนี้ก็จักไปช่างพุ่นอ่ะ อยู่ชื่อก็บ่เป็น
ไม่ใช่เราโอ้ย
สามปี สี่สี่ปีละ
คนตัวน้อย
อ่า
บ่กินข้าวเลย
คนตัวน้อย
เตี้ย
โอ้โหเวียนมือเนาะ
อืม
มันเห็นเป็นห้องกวกใช่สิ นั่นอยู่
โอ้ยลืมเพิ่นว่ะ ลืมขอมีน้ำป้าจากสองห่อเพิ่นว่ะ
เออ ไผ่อีเมลนี่
อืม ลืมเพิ่นว่ะ ลืมขอมี
ไปไม่ไปเอา
ลืมขอมีน้ำป้าเพิ่นว่ะ
ไปจ่ายเราไว้
แม่ไปจ้ามาด้วยหาทุกอย่าง
อืมเพิ่นว่าว่าจะกินขนม
เอาไว้
นี่ชื่อขนมทางเพิ่นน่ะ
ใช้เงินแม่ย่องผักมานะ
บ่แล้วว่าซั่นนะ
ฮะ
มื้อใดก็จะกินแต่ขนม
ไปแม่ไปเอาอีช่างเด้น่ะนี่
ไปแม่ไปหาไปป้าสิซื้อไป ไป
เนาะยูริ
ไป
โอ้ม่วนเยอะนี่ ไปแม่ไปเอา
ไม่คนอุ้มม่วน
อืม
เลาะไปเลาะมา
วาสนาก็ไปแน่
อืมบ่เห็น
เออทุจ้ากันทุจ้ากัน
จ้าลูก
จ้าเร็ว
นี้ลูกไหม
ทุจ้าก่อนทุจ้า ผัดเพิ่นอยากเฮ็ดเนี่ยนะ
แต่ลูก
อ่าเฮ็ดเอาหัวฟัด แบบแบบเดียววาสนาคือกันเฮ็ดแล้วพอเจ็บแล้วก็ให้แล้วบัดนี้
อืม
หายแล้วลูกว่า
อืมยูริยูริ ทุจ้ากันลูกทุจ้าแล้วทุจ้างามเนี่ย
อันยิ้มหวาน
ยิ้มหวานก่อนค่ะยิ้มหวานก่อน เอ๊ะหันมาพี่หันมาพี่ ยิ้มหวานหันมาพี่
อืมไม่ได้
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
ทางปากทางปากนะ
อืม ยูริยูริ ห้องเราปะ ถ่ายรูปเราก็ได้
นี่
แอบถ่ายเรานี่ว่าบอกเลยยลิ
นี่เถอะเงิน บ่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 ยิ้มหวานให้กัน
ยลิ ยิ้มหวานหา หวานที่กะลี่นี่ อ๋อ เพิ่นก็พอเพิ่นเลยเชียว
จับขนมมาได้ไหม
อืม
นี่
อืม
ไอ้ขนมเนี่ย
ขนมมันนั่นเด้ ขนมนี่นะลูกขลอมแผลมนี่นะ
สีเลย
อืม
อืม
คือขนมมันไข่เกี้ยนตะกี้เนาะ
แม่
ไข่เกี้ยนตะกี้นะ
แม่นะไม่ฉีดอะไรอ่ะ เสือเปียกเลยอ่ะ เสือมาสืบเปียก
อ่า ก็ อยากให้อุ้มแน่นะ ให้พาเที่ยวเลยอยากให้พาเที่ยว
ตาคนไหนผ้าหล่อติดใจ
อืม
จำว่ายุงมี
มีกันนะยุง
ก็บ่ปานใด นั่งกลางเว้นกันยำยากอยู่
แม่นได้บางเพื่อนมัน เพื่อนมันยาเถ่านะป้านั่งอยู่นอกกันยุ่งหลายฮะ มันมืด
ข้ามมาหน่อยหนึ่งก็หลุ่มหลุ่ม
ฮอด
บอกลายลาย
ข้าวสาม
โด่งกิน
ข้าวสามไม่ได้ติ แล้วถ้าเขาย่างหัวนั้นเป็นชัด
อืม
อ่า เข้าไปน้ำแม่เลยมิดเฉยม้อยเลย
ไปได้บ่นางเดียว
เดี๋ยว
อย่ากวนแม่อยู่ใน
เข้าไปหาแม่มิดเฉยม้อยเลย นอนได้ตู้ก็นอนหลับก็เกาะอยู่
กินยาบ่
ประตูก็ไปเฮือนดีที่
ไผตาย
จักชื่อช่างบ่จัก
ตอนเนื่องบ่
สาวชม
ชม
สาวชมเนื้อไก่นะ
ใกล้ไผ
ทางเมื่อนี้
ไก่ทางหอ
ทางหออะไร
หน้าจะเจ้า
ผัวเราก็คือเป็นความเนื่องแต่ว่าผัวเราตายกันบ่
ชื่อยังว่าอัน
เมียเราบ่เดี๋ยวนี้เนี่ย
เมียเราคือชมเลยเมียเรานะ
ชื่อชม
เนื่องแต่เนื่อง
แม่เฒ่าเขาอีพมแหละ
เออ แม่เฒ่าตะเลียนนี่ติ
อือ
เออ แม่บ่นาน ข้าวฮอน มาละลายนะ
เออเออ
ไปทางอะไร
แม่น
ใกล้หอใกล้ทางหัว
ข้าวฮอน
เออเออ
เออ อย่างนี้อยู่อันแม่เฒ่าคมแล้วว่าวัน ปีกายเนาะแล้วว่าว่าเจ็บแข้งเจ็บขาเนาะพอละล่มมาได้
อืม
ได้แต่นั่นแหละแม่เฒ่านั่นสิ
เฒ่านั่นแหละเห็นเขาเอาลงลงลงอย่างเนาะแล้วก็นอน
เราหาที่หูตอนตู้ก็ตายลง
เบิ่งตอนเขาอัน
ตาย
เอาลง
ตายอยู่เพื่อนพี่บ่
อยู่หน้าบ่
อยู่หน้า
ตายอยู่นะ
เออ
เราสิเกมเพื่อน
เอามาเพื่อน
เอ้าตามท่าหอบลายบ่
ทองลงเลย
ใช่เลย
ลงอยู่บ่มัน
ต้องอยู่หลายเพราะว่ามาไหลอยู่ได้ไต่ขว
วันในเช้าแปดวันในเช้าห้า
ญาติเอาขวางเนาะ
มีผัวอยู่
เล่นอยู่เอานะ
ขาดทุนปันยังเรา
อืมเราตายแล้วนะ
ซื้อลาย
ใครที่
ของแนวเขาไม่ได้มาพี่เนาะเอามาพี่เนาะ
ซื้อลายเสียดายเงิน
เจ้าหาอีทาง
จะหาล้าน
เป็นยัง
คำหนึ่งบาทเจ้าหาล้าน
บาทหนึ่ง
ลงอะไร
ลงด้วยลงหลายครับมึง
ลงเท่าหา
<laughs> กันชื่อ
หาละ
กันชื่อสาม สามสิบ
แต่ว่า
สามสิบเอ็ด
แต่ว่าเงินไทยไม่ลงเลยล่ะ
อืม
อันนี้ลงเป็นเงินกีบใช่ไหมบอก คำอะไร เอาเงินกีบไปชื่ออะไร
อืม เอา
เออ
อันนี้เงินบาทนี่ช่องเก่าอยู่ลง
เอาเบิ่ง
ใครอยู่
พาเพิ่นไปเรียน
เว้าง่ายๆซะยังส่ำเก่าอยู่แล้วเพราะว่าเรทเงิน
พาเพิ่นไปเรียน
ตะกี้เขาก็ไล่เอาเงินนั่นสูงซื่อๆแต่ถ้าเฮาอันไปขายเป็นเงินกีบก็ขาดทุน
ไป
นี่ละ
แต่เฮาขายเฮาขายมันเฮาได้เป็นเงินบาทคือเก่า ก็ไล่ก็ไล่เพราะซ้ำกันสี่หมื่นปลาย
สี่หมื่น
เออสี่หมื่นปลายแต่เขาไล่เป็นเรทเงินเงินกีบผัด มันผัดแพงแม่นบ่ ก็แม่นอยู่
ลง
ถ้าเฮาเฮาสิไออันเฮาได้เงินบาทมาเฮาไปไล่เงินกีบตอมลงมันก็
ลง
ลุก
ลง
เออ ถ้าเฮาสิไล่อันตัวนั้นมันก็มูลค่าก็ซ้ำกัน
มันลงลงมาเดียวเนาะ
แต่เงินพันหนึ่งเอาหกแสนนะที่
อืมอย่าให้มันลงอยู่เด้
แม่ทำหาเงินกีบ
ขึ้นไปหลายอือหาหา
ลงของของก็ลง
เฮาหาเงินกีบผัด
นี่ว่าได้ข่าวสิไปท่วงของอีกนะ ของก็ลงเนี่ยเงินลงส่วนเงินลงแล้วอ่ะ
อืม
ของมันก็ซื้อมาเลยเนาะ
ยานตัวนี้แล้วจ้ะ เดี๋ยวเราเราจะเปิดตู้กินน้ำบ่เป็นได้ไหม หาเด้หาเด้
กลัวเรื่องน้ำร้อนกับน้ำเย็นนะ
เราเราหาเปิด
แล้วไปของมือ
อ่ะ เอ้ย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 เราหาแงะแล้วเอ้ย
เออ
เอ้ยเอ้ยเอา
เมื่อกี้ว่าเราเคยกินโมเมนต์บอก
เด้เทเพื่อนกันก็เปิดไปสินะ
เออแล้วไปเอาน้ำร้อนเลยเนาะ
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จอมหมูแมวอีกเว้ย
มันถ่วงมือนะแบบแม่
แม่นบ่เรากะ
กินแล้วกรอบกันนะโอ๊ะ เออ
เด้น้ำเย็นอยู่เรากะ
ตกใจแล้วปากโค้งไปคนเดียว
โอ้ยจับจับแก้วปานนั้นห่วยน้ำร้อนมันก็คือสิร้อนเด้อเฮ้ย
เอามันมีจอมโบกเนาะ
เราก็เคยกินอยู่อยู่เฮือน
ไปหัวร้านเล่าปานนี่
เออ
ไม่ได้ขนมแน่นะมัน
เออ ผัดบอกให้ไปเอาซื้อบ่ได้ไปนะ
กล้าเนาะมีนอกเนาะ
ใช่บอกให้บอกน้องน้อย เอ้ยบอกไปตู้อ้วนมาเล่นน้ำน้องน้อย นี่เด้คนนี้
แพงอันนี้ โอ้โหแอกอะไร
อืม
อืมได้แพง
อันนี้แม่ใบให้เอามาทาผมบ่ มาใบ <coughs> ไปหาขนมให้
แพง
ใช้ใช้อยากได้ขนมหยัง
บ่เลยจะได้ขนมแอกไหมนี่
ขนมหมูยอง
โอ้เนี่ยมันแพงสามสิบแปดผม หาเนี่ยมันบอกแพงผม ใช่ไปเบิ่งมีค่ะ ใช้มีอยู่ผม อยู่คลองนั่นผม
อย่าพาวลูกเอาอย่าพาวจับไว้ก่อน
นี่เด้แนวนะคะนั่นก็
มาพี่มาเอามีพี่มามาทางนี้
อืม
ขนมกับทางนี้ก็มี
แนวให้รถไทยน้ำแซ่บ นี่ตัวแดงนี่บ่
มีไทยนั่นค่ะ
ของไทยบ่ใช่ของเรา
นี่ของเรา ยังจะเอาของเรา
ของเราเนี่ยยังแซ่บ
ของเราแซ่บบ่
โย่
ของเวียดได้ ยัง
ของไทย
ของไทยเลย
รถนี่บ่แซ่บบ่
ก็แล้วแต่คนมักแล้วถ้าเจ้าบ่มักสมมันก็
ส้มบ่
สมพวกนี้
โอ้ยส้มบ่แซ่บ
อันนี้บ่สมหมูสับ
แซ่บมันดิ
ก็แซ่บอยู่มันบ่ได้สม
ส้มแน่บ่ใช่แน่ใช่กัน กินซับใช่กันบ่ได้หรอก
ได้ได้สิเป็นหยัง
ลูกเท่าไรโต
ห้าพัน
อ่า เอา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  เอา
นี่แล้ว
อืม
ใส่ถุงเสื้อเพิ่นว่าบ้า ใส่ถุงเสื้อเพิ่นว่าเอาขนมใส่ถุงเสื้อเพิ่นว่า เขาว่าเจ้ารักและใส่ถุงเสื้อ นาเยลีนะ
ใช้อัน
อายเยลีนะ อายเยลีนะ
นานป่ะ
เอ๊ะขนมนะ
อายเยลีนะ อายเยลีนี่
เน่าเออ
เอ้
เอ๊ะขนม
ยมือหน่อยๆนี่นะ มือหน่อยๆนี่นะอ่ะตะ
เอาตัวไหน
เฮ็ดนั่นเอง
นี่นะขนม
เฮ็ดชบตูนชบตู้ใช่อีก นี่เด้อขนม
นี่ นี่น่ะแนวก้อนลายไปได้สะแบง
สามหรือสี่เท่านั้นน่ะ นี่ได้ขนมนี่น่ะมิ้ว
ไปเบิ่งน้ำบ้าไป
นมเชียวให้
พูดไปทางนั้น
นี่เด้ มักอยู่บ่ ฮะ มักอยู่บ่แบบนั้นน่ะ ฮะ มักอยู่บ่
ถุงเท่าไรถุง สิบพันบ่
สิบสาม
สิบสาม อืม
เอาบ่แบบนั้นน่ะแม่ เอาบ่
อืม
ฮะ
มากของเราได้เพิ่น เพิ่นเพิ่นเอากับ เพิ่นเห็นของลุงเพิ่นมาต้อนไม่ที่แรกแซ่บเพิ่นบอก
นมหมูยองนี่
เออ
ไก่ยองนี่
เออ เฮ็ดไปจังตัวมันแพง อืมมึงว่ามายังอันนี้
ปลากระป๋อง
อันนั้นได้เพิ่น
เอา
เอาได้ไหมขอบใจเพิ่น
แม่นบอกไก่ยองมัน
อืมมั่ง อืม
นี่น่ะเอาไปกินก่อนนี่น่ะ เราบอกให้เรากินนะ
มันหลอกว่ะ
อืม เจียวมันหลอกซิ เนี่ยเฮ้ยมันคือบุ่มแท้ ที่กดเขาคนนั้นกดได้ <laughs> กดบอกกูกดเขาเออเราจะกดได้ ให้ได้คิดเงินดิ
อืม
ให้มันคิดเลย จับใส่ถุงนี่ เฮ็ดเฉยอยู่
มีใช่
มีสี่ห่อ
อืมแต่ขนมมันนี่ แต่นี่นะ
เจ็ดสิบเอ็ดพัน
เจ็ดสิบเอ็ดพันจ่ายนะแม่
บ่แล้ว
อ้าวบ่จ่ายบ่ใช่
บ่จ่ายแล้ว
เดี๋ยวก็สิจ่าย
อืม
น้องเมียว
คนบ่มีเงินนะอยากได้หลายอี
คือว่ามาเอาเงินวานนี่ไว้แล้ว
อืม มาเอาเงินมาเนี่ยเมื่อให้แม่เฒ่านั่นเด้พันหนึ่ง
เด้
บัตรพันตัวนั้นเจ็ดแปดร้อยบัตรนั้นเมื่อให้แม่ตู้ร้อยหนึ่ง กูนั่นค่าเงินสี่แสน กูก็ซื้อสเตอร์นั่นใส่อีกแต่ยังเงินสามแสน
สเตอร์ใช่ สเตอร์ยังอีก
สเตอร์นั่นนะเตอร์ใส่สูนะ
ช่างคือเสียเรื่อยแท้
ใส่สูขาดพุดวานนี่
ตอนนั้นก็คือว่าใช่
ก็ไม่ใช่พี่จักกูยันตัวมันตัวจริงกันไปสิจัก
เออ บะเกตยังกี่ตัวใช่
อืม ใส่เบาะรถเบาะรถไว้เนาะกูจัก วานนี่
อืมรถมันจะไปขาดง่ายขาดได้ขนาดนั้นเนาะ
กูจะมาตัวจริงว่ะ ขาดพุดเกือบตายเป็นมาได้
หากกระใส่
ถึงเติบ
เกือบตายแม่เอ้ยเปิดมา
อืม
แต่ซื้อมา
ใส่โซ่ขาดว่ะ
เปลี่ยนแต่ลิ้นมันได้เหลือ
หากเรียเบิ่งโซ่อันเก่ากู
ลิ้นมันเหลือมัน
ขาดเขาก็ต่อได้
กูยังเขาต้องว่า
มันยากนะอันโฉโมไซสิขาด
กูว่าจะเบิ่ง เอาออกแต่เขียวนั่นกดขวดที่ชื่ออันแพนนั่นนั่นน่ะ ชื่อเตอแพนนั่นชื่ออะไรกูว่าโสนเก่าเสือหัวมัน
อืม
สองแสนห้า
มันตัว
อืม หากเงินน่ะบอกให้เห็นแน่นะเอาสักห้าพัน
รถจะไปไปขี่ขี่ไปเล่นชั่วโมงวันนี้
แล้วนะ
อ่า
บ่ได้ไปแต่กลางคืนกลางเว้นมันไปอยู่เรื่อยๆไปหาจักจักไปยังบ่จักบ่ได้แม่นว่าไปดิ่งจะไปใส่ ถึงเรื่องก็ไปมาหน้าก็เอาไป
คือว่าเห็นไปถ่ายอยู่แถวชูกีแถวชิวพู
อือฮอดคุณหมอ
เอ้าเห็นเขาลงในโทรศัพท์
อืมมันจังสิแม่นได้มือคืนมื้อน่ะอันกลางเว้นมื้อนั้นน่ะ มือเพิ่นนั้นยาดำนามาน่ะ
ไปทั่วทีป
มือ อ้าไปฮอดชุยเพิ่นบอก
ว่าเห็นเขาถ่ายลงคัน
บ่จัก เออ
แถวไฟเบาะไฟบัก
มันนี่สิแม่แท้เว้านำคนผู้มีโทรศัพท์เนาะจักจักแม่น่ะ
แล้วก็
จะเห็นเนี่ย
ว่ากลางค่ำกลางคืนก็ไปเล่น
บ่บ่ได้ไปเดือน ผู้ว่าชูจะไปได้ว่ะ
ไปเวลารถอันเป็นอย่างมานั่น บ่แล้วนะเว้ามาอ้าปากป้องแน่นี่ขนาดรถอันขี่ห้างยังบ่มีปัญญาเอานะ
อืมเว้าอยู่ ยังเว้าเว้าก็ได้
เขาบอกให้เอามาคืนเขาแล้วดำหน้าเลย
แต่ว่าก็บ่คำแปลบ่สู่คือคักแท้
เฮ้ยกลมขามเปจ้ะ
อันนั้นนี่
อันนี้
อือ
อ้าช่างว่าเอาแท้
มายังค่ะ
กลมขามเปเพิ่นว่า
ยก
หน้ามาหุ้งไผอ่ะ
อืม บ่อยาก
ป้าเขาหมักกัน
จักแลเด็กน้อยนะกูบ่อยากกู
ต้นมันสิตายเลยต้นสอง
อืม
สองต้นนั่นก็เหลือง
มันเหี่ยวมันเลยแหละ
อืม
มันชุกบ่
บริสุกแล้วเงี้ย
อืมมันตายเนาะ
โอเคสะพอพี่น้องไอ้คลิปนี้กับบ่มีหยังไร ไม่ตู้มาเล่นน้ำน้องน้อยน้องน้อยกับบ่
อืม
ออกมาจากห้อง
น้องน้อยนอนเย็น โอ้ย
เยี่ยมเบิ่งน้องน้อยน้องน้อยก็นอนอยู่ห้องผู้ยังบ่ออกมาอยู่
นอนอยู่ห้อง หมักเออหมักตัวนี้ได้ขายตัวนี้เนาะ
คลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะกับคำว่าสบายดีและสวัสดีเบิร์ทุกคนทุกคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้มาขาย